เอ้า
เหมือน
อันเข้าตั้งติด
มันเบิดที่ไหนมันซื้อมากินกับเขา
Aber jetzt nicht alles rumlaufen, oder?
ฮะ
Nicht alles
ใช่ละไปใช่ละ
Das sind zum Umlaufen, ja?
Alles!
Ja.
นี่นี่นี่
ไปทางไหนละบัดนี้
นี่มาทางนี้มาทางนี้
Oh. Das ist zu weit, nicht mehr.
ปาโต้ มาสิไกลแท้โอ้
โอ้ ไก่ภาษา
ใช่ออกกำลังกาย
Oder so, wartest du?
ตรงนี้มันเป็นลานห้องนี่แม่มันต้องออกมาทางนี้ไหม
Wir muss schauen.
มันบ่ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปคุณแม่ไปถ่ายรูปไหม
โอ้ย
แล้วแม่ไปยืนถ่ายรูปอยู่รูปหัวใจดอกไม้ไหมดอกไม้หัวใจไหม
ไปยืนด้วยกันไป จุ่มดอกไม้นี่ไปยืนไป
ขึ้นบ่ได้ดอก
ขึ้นบ่ได้ดอก
<laughs> ไอ้ซากามามีโฟโต้
ไป ตัวนี้โอ้มีผีเสื้อพร้อม เอานะไป
ใช่ละขึ้นบ่ได้
เอาเอาเอา
แม่นั่งยืนเจ้าหันละยืนเจ้าหันละว่าต้องนั่งดอกโอ้ สิเป็นหยังทางขึ้นบ่นี่
ฮับฮับฮับ
มาทางพี่ไหม
ซักสีมุดตีซิซิเราอะ
อันนั้นขั้วเลยนั่น
Hä?
คู่เขด้วยนะ
Muss diese nicht laufen, warum?
เอามีหอดล้อ
โตโต
Da führen laufen.
ค่ะ
Kannst nicht diese Seite laufen, wahnsinnig.
ออโต้ออโต้
อ่า ja. Ah, ich nicht.
Kannst nicht dafür, fertig.
ที่นั่งออก
Ja,
เออ
นี้
ja, immer.
Gott sei Dank.
สาต้น
เขาจะมาเวียงประคอแทน
ให้ละป่า
So, heute wir kommen Arzt in พันนาบุรี
น้ำบ่ไหลบ่
ข้ามไปนั่นก็เป็นปราสาทขอมตัวละ
อืม Oh, das ist lohnt.
ถ้าส่วนบานหน่อยอยู่นั่น
เอ้ามันบ่ไกลจากปราสาทของติ
แล้วยางพอตัวนี้ก็เป็นปราสาทขอม รถเอียง
บ่
อันนี้เอียงแดงแต่ว่าบ้านเฮามันเป็นเอียงอันเอียงขาวอยู่หน้าเฮาน่ะ
ลูกกบตามนี่ โอ้ยซื้อมาบวชแล้วเด้อทนรุ่นให้กินสามตอนนึง
<laughs>
ผมบ่มีหยัง
คือไปไหวแม่งามกัน
นี่ล่ะที่มาซื้อมาหา
คนงามเนาะแม่ใส่หยังก็งามแม่
เบียร์สูตรไปอยู่นำกันเลย โอ้ยบ่พูด อ้าวดีคือแจ๋วแต่ว่า
โต
ใส่ของมัน
พันนาบุรี heute essen.
อ๋อแล้วไปเบิ่งกันอยู่
Mit Name?
ฮะ อ้า
Oh.
ยคาเซ่ แมวแมวแมว
เรื่องแมว อุ้ยอุ้ยคือโง่แท้จับ
แมวเลี้ยงเนาะ เออเออเออว่าซั่น
ใส่หมองนอกแต่เรื่องมัน
ครับ เออเออเออ
ยิ้มสวยๆเลยคุณแม่
บ่เดี๋ยวบ่มียังมายิ้ม
จิ้มได้ดีแล้ว So jetzt laufe im Auto.
เราบ่ ย่างมาดอกเราควายย่าง
Fertig genug essen.
ต้นกี
นะ
Genug essen. Jetzt gehen wir nach Hause.
ห้ามเหยียบ
มาหลายๆเทื่อบ่เคยถ่ายรูปจักเทื่อก็ถ่ายมื้อนั้นมาอั่นโธ่
เฮ็ดปานอยู่ไกลบ้านเนาะเฮาก็ได้กิโลเดียว ห่างกิโลเดียว
So, jetzt sind in Auto.
อ่าน
Mami hat genug Essen, Mami.
ผู้บ่อยาก
กินอิ่มบ่กินอิ่มบ่อิ่มบ่
อิหยังก็
ผู้บ่อยากผู้บ่อยาก
อิ ม
<laughs> Mami sagt anfang, na, ich hab nicht Hunger,
บ่อยาก แต่ ว่าอาหารเขา มันอร่อยอยู่ก็เลยกินได้หลาย
sie will nun schön. Aber Essen frei.
อร่อยอร่อยคือแนวอยู่
Sofa. <laughs>
แต่ว่าของเพิ่นนั่งแพงถ้วยน้อยๆมันก็50กว่า
โอ้ยเขาก็เป็นร้านอาหารเนาะแม
ไก่กับตัว่ขาย5 บาทถ้วยท่อตีนสร้าง
<laughs>
จานสามตอนมาแม่55 บาท
เออ ของตัวละแสนหนึ่งผลไม่5 บาท โอ้ย
ผู้มาม่าเนี่ยแต่งจัดเต็มเลยแต่งตัว
เออ
เออ
จัดเต็ม
อยากเปิด
มามีจัดเต็มเลยวันนี้สวยได้ออกมา
เพิ่นแต่งตัวสวยเพิ่นแต่งตัวสวยก็เลยอยากลงในบ้าน
เนี่ย
ได้
Mami heute schöne Frau heute Ausgang
กูบอก
เออ
<laughs> mit Schwiegersohn.
Mhm. Mhm.
ผมลงหมอมันทำคนตัวผมมีเวลาไปเอาเจ้ามอไซค์ก็เอาเจ้ากลับมาบ่ได้รถไฟฟ้าก็ให้
แมน
ก็สอดซาดแบตหมด
มันนั่นติ
อยู่เขาไปสายอยู่เฮียน
Mami sagt, sie will mehr Lärm unten ist sie sagt, nein, nein, komm Regen. Son am Abend kommt nicht geholt, weißt?
Aha.
Weil es sieht so Regen, so Wetter grau. Sie sagen, nein, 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 geh nach Hause. Sie sagen.
มันก็สิตกห้ำหัว
Gehen wir jetzt nach Hause, jetzt genug. Voll. Bau voll.
Ja, meine Bauch ist nicht voll, aber ist gut.
Nicht.
Ja, das ist
Du hast Glatze null.
Klasse. <laughs> Das ist keine von,
Nun Glatze.
ja, das ist keine für voll. Was hat mich?
Aber Glatze ist gut, oder nicht?
Ja, die, also Erdbeer ist nicht, ist komisch Erdbeer, aber der andere ist gut gewesen.
Aha. Du meinst Schokochip.
Ja.
Schokolade.
เอาอยู่ใส่นี่ก็มีห้องน้ำหลาย
โอ้ยมันก็พออยู่ ที่ว่าปั๊มน้ำมันนั่นสั่งพร้อมกันกับเฮียนเฮาเด่นสูสีกันเด้อน่ะ
เออเขาจนจะได้เปิดแล้ว
เออ
เขาแหงปั๊มใหญ่เฮือนเฮาบ่ได้ไปฮอดไสอยู่
ๆเขาตั้งใจเฮ็ดเนาะอันนี้เฮ็ดหยัง
เอาบ่มีมือบุญ
เออ
มา2 มื้อขาด3 อาทิตย์แล้วก็มา3 มื้อขาดหาอาทิตย์มันก็สิแล้วเป็นบ่
<laughs>
พวกทางนี้ก็เจ้าดำหน้ากันกัน แซมล่างงานบ้านกาแล้วตอนนี้
อ่า
เดือนหนาวสิว่าได้ดำอยู่บ่
ห้องนี้ก็
ดำประดำก็ดำให้
ฟินวัสบุฟ
อีมาดำ
ฮะ
อ่ะเดือนหนาเดือนครึ่ง ครึ่งเดือนหนานั่น อีหยังก็เดือนกว่าเนาะประมาณเดือนกว่าประมาณเดือนฮื้อกลางเดือนน่ะ
อืม
มาดำหน้าซอยกันเด้อ
อันนั้น ก็ตกเขาตกก้าเดือนเดียวดำก้านั่น
Schwester sagt, nächsten Monat kommt Riesfeld machen mit sie.
ตกเดือนหนึ่งพ่อเดือน แล้วก็ ดำเลย
Sie sagt, Ries in Erde in Tor.
ตกก้าเดือนเดียวเท่านั้น
Wer?
Hinten Haus, Schwester sagt,
ก้า ไก่เดือนก็ปัก
Wem sagen?
sage mir,
Dir?
muss ich sie helfen? Kein Problem.
Nein, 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 nein.
<laughs> บอกใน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 
Nein, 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 nein.
ใน ใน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 
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน วันนี้เฮามีหมอนวดส่วนโตว
อ่า
ว่ามันเบี้ยละบ่มัน
เอามา100ว่าซั่นอีหมอนวดกันนะ
มันเดีย มันเดีย
ฮอดอัน ทั้งก่อน
เอิ้นมีหมองกันสะไดรีดเท่าได150
อยู่ทาดปันม่อน อยู่ไส
ตัดผม50 บาทผัว เมียตู่สมาง
สำอางพุ่นน่ะมัน หน้าไผ่ทองหยังเกาะ
มันน้องพะเยา
หนองไผ่ยาว
เออ50 บาทตัดผม50 บาทเมียเราเป็นช่างตัดผมตัดผ้า
ผู้หญิง ตัดผมผู้หญิง
อืม สะรีดใดอยู่มันวายอยู่แต่เป็นมาไก่เหี้ยจะคล้องกับสิได้ราคาประหยัด
บ่
ถือกว่าซั่น สะผมเลย นี่เป็นแต่สาลานอยู่บ่มันจะสาอยู่เฮียนหั่นล่ะซั่นเนาะถ้ามันอยากรีดอยากหยังแบบ ไปเฮ็ดน้ำเหล้าสินะ
สาเอาไปหาจ้างหาเคยแล้ว เตาออกทีหัวนั่น <laughs>
So.
Ich kannst